สวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ห่างหายไปนานครับ ก็มาพบมาเจอกันใหม่อีกรอบนะครับ อีกหรืออีกหลายๆรอบต่อจากนี้ไปครับ โทรศัพท์ก็ไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับ อยู่กับรากมะม่วงแล้วนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองครับผม มีนวลทองจันทร์สามต้น หมอนทองห้าต้นนะครับ แล้วก็ มูซันคิงครับ ต้นใหญ่ก็ประมาณ สิบกว่าต้น สิบห้า สิบหกต้นครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าผมใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ สีฟ้าฟ้านะครับผมเป็นยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดของอันยาล่านะครับผมแล้วก็สีน้ำตาลเป็นสิบห้า สิบห้า สิบห้าของตากระต่ายครับ อัตราส่วนผสมก็หนึ่งต่อหนึ่งครับ ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้วครับผมท่านผู้ชมครับ ใส่ประมาณหกกำมือเจ็ดกำมือนะครับใส่หนักครับผม เพราะว่าหนึ่งเดือนนะครับผมใส่ปุ๋ยเคมีไปหนึ่งครั้งครับ ก็เลยใส่หนักไปครับผมต้นเล็กก็ใส่ประมาณห้ากำมือครับ มันก็จะมีต้นไม่เสมอกันอยู่นะไม่ใช่ ต้นเสมอกันนะครับผม อันนี้ก็นวลทองจันทร์ครับสวยใช้ได้เลยครับผม สาเหตุที่ผมใส่ผสมยี่ห้าเจ็ดเจ็ดกับสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับผม ก็คือว่าหนึ่งก็คือผมต้องการสะสมอาหารด้วยนะ ใส่ ตัว ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเยอะขึ้นนะครับผม เพราะว่าการสะสมอาหารนะครับผม มันก็จะกินพวกฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับทำให้ใบเขียวครับผม ใบเขียวนะครับแล้วก็ ใส่ไนโตรเจนไปด้วยนะครับก็จะทำให้ใบใหญ่ การสะสมอาหารของผมนะครับก็คือไม่ได้เอาลูกนะ เพราะดูต้นแล้วมันยังไม่ ไม่เหมาะนะครับมันยังเล็กอยู่นะ ใส่ สะสมอาหารเพื่อ ให้ใบมันอยู่นานขึ้นนะครับ ปีที่แล้วครับผมแย่ครับผม ทั้งหน้าหนาวครับหนาวจัดแล้วก็มาร้อนจัดครับ ใบโทรมครับผมใบเหลืองโทรมนะครับ มีต้นนี้นะครับผมต้นใหญ่ๆนี้นะครับผมหมอนทองนะครับที่ผมดูอาการมันนะครับ ใบมันเขียวตั้งแต่ ทีแรกเลยนะตั้งแต่แตกยอดมานะครับ มันก็จะเขียวไปตลอดเลยนะ ไม่โทรมนะครับใบเหลือเยอะด้วย ถ้าใบเหลืองๆแบบไม่เขียวมากไม่เข้มนะครับ พอเข้าหน้าหนาวไปนะมันจะสังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้ เนื่องจากว่าอากาศนะครับผมอากาศมันหนาว แล้วก็เข้าหน้าร้อนก็สังเคราะห์แสงไม่ค่อยได้นะครับ ใบมันก็เริ่มแก่นะ ใบก็เริ่มเหลือง ก็เลยว่า สะสมอาหารไป ประมาณหนึ่งนะครับผม เพื่อให้ใบมันเขียวเข้ม มันก็จะอยู่รอดครบหน้าหนาวแล้วก็หน้าร้อนปีหน้านะ นี่ก็เริ่มสวยขึ้นนะครับ โตขึ้นสวยขึ้นครับ ก็มีต้นเล็กครับ ปลูกซ่อมครับ อันนี้ครับผม เกิดอาการเป็นแอคเทโนสนะครับ แอนแทรคโนสนะครับ หรืออาจจะมีเชื้อราด้วยนะ ผมก็ไม่แน่ใจ เบื้องต้นผมก็ใส่ไอ้อะไรนะเมทาลิกซิลไปแล้วนะครับ ลดราดไปหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวต้องใส่ฮิวมิกนะครับ ซูเปอร์ทิเซียมฮิวเมตอีกรอบหนึ่งนะ ก็มีส่วนที่ยังไม่เป็นนะครับ ข้างบนนะครับ ต้นเล็กก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ สามต้นสี่ต้นนะครับ มูซันคิงนะครับ มันเป็นดินสะไอดินเหนียวนะครับ โซนนี้ โตยากครับ ไม่ต้องไปดูกันนะครับ ท่านท่านผู้ชมเห็นต้นนี้ไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ โดนลมครับ ปีก่อนนะครับผม ใบมันก็เลยแหว่งไม่เท่ากันนะครับ ตรงนี้ก็จะยาวหน่อยนะ โดนลมแล้วก็ใบหัก ยอดหักนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันครับผม ตัวนี้ก็ฝั่งนี้จะยาวครับผม ไม่โดนลมครับ ฝั่งนี้โดนลมนะครับ จะโตไม่เท่ากันครับ ลดน้ำไปไม่เยอะนะครับผม ถ้าลดเยอะแฉะไปนะครับ เดี๋ยวปุ๋ยมันก็จะละลายไปกับน้ำครับ ต้นนี้ สวยใช้ได้ครับผม สังเกตต้นทุเรียนนะครับ ที่มันจะแตกยอดนะครับผม ใบมันจะชูชันนะ ใบที่มีใบแก่มันจะเป็นสีเหลืองหรือสีเข้มก็แล้วแต่นะครับผม อาการมันจะมีลักษณะชูชันครับผม ดูต้นนี้ครับผม ใบก็ชูชันกิ่งชูชันดีดขึ้นนะครับ ไม่ตกนะครับผม อันนี้นวลทองจันทร์ครับ มีสามต้นนะครับผม อันนี้นวลทองจันทร์ครับผม อันนี้นวลทองจันทร์ครับก็ถ่ายมาแล้วนะครับผม ต้นใหญ่อยู่ครับ ตัวนี้หมอนทองครับต้นแรกเลยนะ แตกยอดมาใหม่ครับใบก็จะตกครับนี่คือคืออาการใบตกคอตกนะครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับผมก็จะดีดขึ้นเองครับผม ส่วนช่วงนี้ครับผมแมลงไอ้ที่เป็นตัวเหลืองๆครับกัด กัด กัดยอดทุเรียนนะครับผม กำลังระบาดนะครับผม เจอวันละตัวครับ ยอดขาดกิ่งขาด กินเหี้ยนไปก็มีครับ บางวันเจอสองตัวครับ มันจะอยู่ข้างบนนะครับผมกลางคืนเนี่ยผมมาดูนะมันไต่โน้มเนี้ยมโน้มเนี้ยมอยู่นะครับ แล้วก็ดูข้างล่างด้วยครับบางทีมันอยู่ข้างล่างครับเจอข้างล่างสองตัวแล้วนะ เจอข้างล่างใต้โคนนะครับตรงนี้ครับที่เราเอ่อ ใต้โคนทุเรียนครับ นี่แตกยอดมาใหม่ครับผมมูซังคิง มูซังคิงครับ ก็โอเคพอใช้ได้อยู่ครับผม มูซังคิงเหมือนกันครับผม ก็พอใช้ได้ไม่ได้โตไม่ได้สวยมากมาย ตัวนู้นก็ ใช้ได้อยู่ครับแตกยอดมาครับยอดกำลังมาใหม่ครับ มูซันคิงแตกยอดดีครับผม แต่เสียอย่างเดียวครับ กิ่งมัน พยายามขึ้นกับ กิ่งประธานนะครับมันจะพยายามชี้ชัน ไปกับกิ่งประธานกิ่งตรงกิ่งตรงกลางนะครับ พยายามแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็อีกข้อเสียข้อหนึ่งครับ ลำต้นมันจะแข็งครับเหมือน เหมือนเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นต้นไม้ป่านะครับมันจะแข็งครับ ดีดนี่ดิ้งดิ้งดิ้งเลยครับผม ปักปักปักเลยครับ แข็งครับ มันก็จะแตก พอแตกนะครับผม มันก็จะมีอาการที่ว่าเป็นโรคเร็วนะครับโรคเอ่อ ใบจุดสลายนะครับ มันจะเป็นเยอะครับสำหรับมูซังคิงนะ เป็นแล้วก็แตกนะครับผม แล้วกิ่งก็แห้งบ่อยนะครับกิ่งก็แห้งเยอะ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ มูซังคิงครับผมกิ่งมันแห้งเร็วนะครับกิ่งมันตายเร็วว่างั้นนะครับผม จากกิ่งสวยๆนะครับผมตายครับ เราก็ต้องตัดทิ้ง นี่ครับกิ่งตายครับกิ่งแห้งครับ อาจจะเป็นกิ่งเทียมนะครับผม แต่ว่าสังเกตแล้วมัน นี่ครับผมดูอาการครับ มดก็มาขึ้นนะครับระวังมดนะมอด เข้าลำต้นนะครับถ้าเป็นอาการแบบนี้นะ ก็สาเหตุที่มันเป็นแบบนี้น่าจะผมโยงกิ่งนะครับผมกิ่งมัน ชี้ชันขึ้นนะครับผมชี้ชันขึ้นเหมือนกิ่งวทานนะครับ ผมก็เลยเอาเชือกโยงครับมันก็เลยมีอาการอย่างนี้นะ การแตกนะครับนี่ครับ ต้นนี้ต้นคู่ครับ สวยใช้ได้ครับใบ เริ่มเข้มแล้วครับ โอ้กิ่งตรงนั้นน่าจะโดนแมลงนะครับผมกิ่งแห้งนะครับ ถ้ามีอาการกิ่งแห้งแบบนี้นะครับผม มักจะมีตัว กัดยอดนะครับผม ที่เป็นตัวเหลืองๆแล้วหนวดยาวๆนะครับ ก็มาสังเกตกลางคืนนะครับมันมักจะมาอยู่ต้นที่มันกัดนี่แหละ แต่มูซันคิงนะครับไม่ค่อยพบปัญหาแมลงกัดยอดนะ เนื่องจากว่า กิ่งครับมันแข็งครับผม มันก็เลยไม่ชอบ นี่มูซันคิงครับ ต้นนี้ ใบอย่างเยอะ แต่ใบเล็กครับ ใส่ ยูเรียไปมันก็ ไม่กระเตื้องนะครับผมแต่ใบเยอะดีมากครับ น่าจะเป็นที่ ต้นพันธุ์นะครับผม อาจจะเป็นรากขด โอเคครับผมท่านผู้ชมก็มาติดตามนะครับ วันอายุสามปีเอสี่ปีสามเดือนนะครับจะเป็นยังไงนะครับหลังจากใส่ปุ๋ยนะ